พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 79 มรรคมีองค์ 8 ตอนที่ 10
เจอแล้ววิธีแก้กามฉันทะให้ข้าจัดการเอง เข็มทองพิจารณาดูให้ดีๆนะสตรอเบอรี่บอยสุดหล่อที่เจ้าชอบนะถ้าเกิดว่าเขาไม่อาบน้ำหลายๆวันตัวก็จะเหม็นไม่สะอาดหอมฟุ้งอย่างที่เจ้าชอบหรอกนะ
ฮะ อุ้ย ว้าย เว้ยว้ายไม่หล่อไม่หอมฟุ้งเหมือนเดิมแล้วอะแบบนี้ข้าไม่ชอบอะไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
เฮ้ยเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันเนี่ย เจ้าปันซาลาเปาที่เจ้าชอบถ้ามันบูดขึ้นราส่งกลิ่นเหม็นๆเจ้าจะยังชอบอยู่ไหม
หาซาลาเปาบูดขึ้นรา ข้าไม่เอาหรอกไม่น่ากินข้าไม่ชอบแบบนั้นไม่ชอบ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 
งั้นจะอยู่ตรงนี้ทำไมล่ะไปทำงานกันต่อดีกว่า ไม่จริงทำไมไม่พอใจรักใคร่กับของที่ชอบกันแล้วล่ะแบบนี้ข้าจะอยู่ทำไมกันไปดีกว่าเซ็งอ่ะ
ขอบใจนะกันที่ช่วยเอาไว้
สบายมาก
เอาละคราวนี้ข้าจะไม่ให้อะไรมาขัดขวางสมาธิได้อีกแล้ว เฮ้
ฮึบ
<laughs> อีกนิดเดียวก็จะเสร็จส่วนยอดสุดของประภาคารแล้ว
เฮ้ยทำไมห้องมันสั่นๆแบบนี้ล่ะเดี๋ยวหินก็พังคลื่นลงมาอีกหรอก
น้อยคราวนี้จะแกล้งอะไรกันอีกล่ะออกมานะเจ้ากระต่ายตัวดี
แม้แม้แม้ จิตใจร้อนรุ่มวุ่นวายด้วยไฟโทสะเหมือนกับข้าเลยนะ
เจ้าเป็นใครอะ
ข้าก็คือพยาบาทความโกรธแค้นขัดเคืองมุ่งร้ายยังไงล่ะ <laughs>
หยุดแกล้งพวกข้าได้แล้วไปให้พ้น
แม้แม้แม้ แค่ยั่วโมโหนิดหน่อยเองถึงกับต้องไล่กันเลยเหรอดึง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  <laughs>
แย่แล้วต้องรีบทำให้เจ้ากระต่ายพยาบาทนี่หายไปก่อนหินจะพัง
แล้วจะทำยังไงอะ
ศิลาใจเย็นๆนะถ้าเจ้ามัวแต่โกรธแบบนี้กระต่ายพยาบาทนั่นยิ่งได้ใจแล้วงานเราก็จะพังไปด้วยนะ
แล้วจะให้ข้าทำยังไงล่ะก็มันโมโหนี่นะ
ใช้ความเมตตาสิเหมือนตอนที่เจ้าปราบปีศาจปานาติบาตในใจลุงโทนไง
จริงด้วยความเมตตาทำให้ความพยาบาทหายไปได้
ฮะ
โมโหไปก็เท่านั้นเจ้ากระต่ายข้าไม่โกรธเจ้าแล้วละถ้าทำหน้าที่เสร็จแล้วก็กลับไปซะเถอะ
ฮะ อะไรกันทำไมหายโกรธง่ายแบบนี้ล่ะไม่นะไม่
เจ้ากระต่ายนั้นหายไปแล้ว
เก่งมากศิลาเฮ้ยประภาคารหินของพวกเรายังปลอดภัยใช่ไหม
ปลอดภัยครึ่งเดียวอีกครึ่งพังไปแล้วอ่ะ
ไม่จริง
โอ้ย
โอ้ยอะไรกันเนี่ยเห่ากันไม่หยุดหย่อนเลย
ข้าก็ง่วงจนตาจะปิดแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ย
<laughs> พวกเจ้าทุกคนกำลังตกอยู่ภายใต้อำนาจของข้าถีนมิทะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม
เข็มทองเข็มทองหลับไปแล้วหรอเข็มทองไม่ได้นะจะหลับกันหมดไม่ได้ภารกิจไม่เสร็จแน่แบบนี้เราต้องหาทางเอาชนะความง่วงวิธีแก้ถีนมิทะความง่วงงุนเคลิบเคลิ้มวิธีหนึ่งที่ช่วยได้คือให้ทำอาโลกสัญญาตั้งจิตกำหนดนึกถึงความสว่างขึ้นในจิตใจก็จะทำให้ความง่วงหายไปได้เอาล่ะลองดู
อะไรกันเนี่ยแสงสว่างนั่นน่ะข้าไม่ชอบอ่ะหนีดีกว่าเฮ้ย
อ้าวนี่ข้าหลับไปตอนไหนเนี่ย
นั่นสิอยู่ๆหลับไปเฉยเลยอาจารย์เวลาใกล้หมดแล้วภารกิจยังไม่เสร็จเลย
เราต้องรีบแล้วเหลืออีกไม่กี่นาทีเองลงมือเร็วเข้า
มาช่วยกัน จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
ชวบวิวับชวบ
อะไรนะเมื่อกี้เห็นอะไรวิ่งผ่านไปแวบแวบ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
ชวบชวบ
อะไรแวบๆ
พวกเจ้าอย่าไปสนใจสิ มีสมาธิกับการเรียงหินหน่อย เดี๋ยวก็พังอีกหรอก
จริงด้วยจริงด้วย
อืมอืม
ฮะ
มองทันเปล่ามองทันเปล่า
เออ
ปั๊บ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 
โอ้ยไม่ได้ข้าทำไม่ได้ข้าไม่มีสมาธิเลยเจ้ากระต่ายจอมป่วนออกมาเดี๋ยวนี้นะ
เอา
สำเร็จเจ้าโดนอุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจเล่นงานให้เสียสมาธิจนได้
เจ้าปันกันช่วยข้าทีข้าจะกำจัดความฟุ้งซ่านนี้ได้ยังไง
ง่ายมากวิธีแก้ความฟุ้งซ่านรำคาญใจก็คือให้มีสติระลึกถึงลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าก็ให้รู้หายใจออกก็ให้รู้ลองทำดูเลยสิศิลา
ได้ข้าจะลองทำดู หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก
ใช่แล้วแบบนั้นละหายใจเข้ายาวก็ให้รู้ว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็ให้รู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้าสั้นก็ให้รู้ว่าหายใจเข้าสั้นหายใจออกสั้นก็ให้รู้ว่าหายใจออกสั้น
อืม
ไม่จริงพลังความฟุ้งซ่านหายไปแล้วมีแต่ความสงบเยือกเย็นแบบนี้ข้าไม่ชอบเลยอะไม่
อืม ฮ่า
ชัยโย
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 เรียงหินสำเร็จแล้ว พวกเรากลับมาที่เดิมแล้วนี่
ท่านหัวหน้ากาท่านหัวหน้ากา
เก่งมากพวกเจ้าสามารถรักษาจิตให้เป็นสมาธิจนงานสำเร็จ ไม่ปล่อยให้กระต่ายนิวรณ์ห้ามาขัดขวางสมาธิได้
<laughs> ก็เกือบจะเสร็จเจ้ากระต่ายนิวรณ์ห้าเหมือนกันแหละขอรับ
ไหนใครช่วยทบทวนให้ข้าฟังหน่อยว่านิวรณ์ห้ามีอะไรบ้าง
ข้าจำได้หมดเลยเจ้าค่ะ นิวรณ์ห้าคือ เครื่องกั้นจิตไม่ให้ได้สมาธิ มี กามฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในกามคุณ คือ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ที่น่ารักใคร่พอใจทั้งหลาย พยาบาท ความโกรธแค้นขัดเคืองมุ่งร้าย ถีนมิทธะ ความง่วงงุนเคลิบเคลิ้ม อุทธัจจะกุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ วิจิกิจฉา ความเคลือบแคลงสงสัย
โห กันนี่เริ่มจะฉลาดกว่าข้าแล้วนะเนี่ย
ใครบอกข้าฉลาดกว่าเจ้ามาตั้งนานแล้วตั้งหากล่ะ
แหม ไม่ค่อยจะถ่อมตัวเลย
เก่งมาก ทีนี้พวกเจ้าคงเห็นประโยชน์ของสมาธิแล้วใช่ไหม ว่ามีความสำคัญในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
ขอรับสำคัญมากเลยขอรับ
จิตที่เป็นสมาธิเป็นจิตที่ควรแก่การงาน อย่างเช่น การอ่านหนังสือ หากจะอ่านหนังสือสักหน้าหนึ่ง ถ้าใจฟุ้งซ่าน บางทีก็ต้องอ่านหลายเที่ยว เพราะอ่านแล้วไม่เข้าใจ จำก็ไม่ค่อยได้ แต่ถ้าอ่านด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นและแน่วแน่ ก็จะอ่านได้อย่างรวดเร็วกว่า และจะเข้าใจได้แจ่มแจ้งดีกว่า เพราะฉะนั้นการหัดทำสมาธิจึงเป็นสิ่งที่ควรทำ เพื่อจะได้ประโยชน์ในการเล่าเรียนศึกษา หรือจะไปบำเพ็ญประโยชน์อะไรก็ทำได้มากมาย
จริงด้วยขอรับ
จริงด้วยเจ้าค่ะ
แบบนี้ก็แปลว่าพวกเราผ่านด่านของสมาธิได้แล้วใช่ไหมขอรับแต่ทำไมการ์ดพลังมรรคไปสุดท้ายไม่เห็นปรากฏขึ้นเลย
นั่นเป็นเพราะเจ้ารู้จักว่าสมาธิคืออะไร แต่ยังไม่รู้จักว่าสัมมาสมาธิคืออะไรยังไงล่ะ
เอ๊ะสัมมาสมาธิเหรอ
เอ๋สัมมาสมาธิ
แล้วข้าจะรู้จักสัมมาสมาธิได้ยังไงล่ะขอรับ
เจ้าจะได้เรียนรู้จากบนยอดประภาคารนั่น มีแค่เจ้ากับข้าขึ้นไปบนนั้น ส่วนคนอื่นๆให้รออยู่ด้านล่าง
อ้าวข้าอยากขึ้นไปด้วยนี่นาให้ข้าไปด้วยเถอะนะเจ้าค่ะ
ไม่ได้ เจ้าต้องอยู่กับคนอื่นๆ ช่วยป้องกันไม่ให้ใครมารบกวนศิลาที่กำลังฝึกวิชาอยู่ด้านบน
เอ๊ะ ใครจะมารบกวนหรอเจ้าคะ ข้าไม่เห็นมีใครอยากจะมายุ่งแถวนี้เลย
แล้วเจ้าก็จะรู้เอง ทำหน้าที่ป้องกันภัยกันให้ดีก็แล้วกัน
ได้
ได้ขอรับ
ได้เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
เอาละขึ้นไปข้างบนกันได้แล้ว
ขอรับข้าไปก่อนนะทุกคน
อืม
โชคดีนะศิลา
ศิลาจะรู้จักสัมมาสมาธิได้อย่างไร และจะต้องพบกับอุปสรรคอะไรอีก ติดตามได้ในตอนต่อไป
ลุยไปให้ไวมุ่งหน้าต่อไป ลมก็ต้องลุกลุกขึ้นสู้สู้ให้รู้เราทำได้ทำดีเท่านั้นตามมรรคของเรา อัสดังคิกมัก อัสดังคิกมัก อัสดังคิกมัก